บ้านนานๆแล้วมันจะรู้สึกอึมครึมอยากกลับไปอยู่ออฟฟิศ ฮัลโหล นี่ก็เป็นออฟฟิศ rosabi นะคะ คนสกปรกห้ามเข้าออฟฟิศ ซุ้มโค้งนะคะ ซุ้มโค้งที่เขาฮิตกันมากเลย ให้ทายนะคะว่าห้องนี้เป็นห้องอะไร สวัสดีค่ะ Welcome to rosabi นะคะ เมื่อปีที่แล้วก็เป็นช่วงที่โรซา work from home เกือบจะทั้งปีเลย พอเราอยู่ที่บ้านนานๆแล้วมันจะรู้สึกแบบอึมครึม จริงๆแล้วห้องทำงานที่บ้านจะค่อนข้างมืดเพราะว่าแสงมันไม่เข้าเต็มที่อยากกลับไปอยู่ออฟฟิศ แล้วช่วงที่ผ่านมาโรซาได้ไปดู Service Office รู้สึกว่ามันยังไม่ตอบโจทย์ เหตุผลที่ไม่ถูกใจ Service Office ถึงแม้ว่าราคาจะดีมากๆนะคะ เป็นเพราะว่าเราต้องการสตูดิโอ พอเราต้องการอะไรที่มัน custom ขึ้นมาแล้วอะอะไรที่มันสำเร็จรูปมันจะไม่ตอบโจทย์เรา แล้วส่วน unit ที่อยู่ตามอาคารนะคะ ส่วนตัวแล้วไม่ค่อยชอบ มองไปข้างบนแล้วเป็นเส้นๆ มันรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายตาเลย เพราะว่าเวลาเรามองจอคอมมันก็แบบเส้นเยอะอยู่แล้ว เรามองไปเส้นมันปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ส่วนพื้นนะคะ มันจะเป็นพรมซะส่วนมาก แล้วเราค่อนข้างแพ้ฝุ่น ก็เลยไม่อยากได้แบบนั้น เราต้องการสำนักงานที่สูงโปร่งสามเมตรอะไรเงี้ย คือมันหนึ่ง สอง สาม สี่ มันค่อนข้างเยอะแล้ว สุดท้ายนะคะ เรามาเจอห้องเปล่าที่เราต้องทำทุกอย่างใหม่หมดเลย ตั้งแต่ศูนย์
ผนังคุณทำเอง พื้นคุณทำเอง กั้นคุณกั้นห้องเอง Wi-Fi อะไรคุณทำเองหมดเลย
แต่ว่าเราได้สามเมตร เราได้กระจกทั้งบานโปร่งๆ โอเค ถูกใจเจ๊ <laughs> ต่อมานะคะ เราก็ต้องมาหา reference กัน reference ที่ไหน ที่ Pinterest เลยค่ะ เราชอบทำงานในที่สว่าง เพราะว่ามันจะได้รับแสงได้รับ energy ในการทำงาน ดูมา ห้าร้อย พันรูป ก็จะเป็นแบบความรู้สึกสว่าง airy bright minimal แล้วก็แบบเส้นน้อยๆ อย่าให้เห็นนะ ตาลาย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ต้องมาหาดีไซเนอร์ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะหาดีไซเนอร์ ถ้าเรามีความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยเราควรปรึกษาซินแสก่อน ดีไซเนอร์เขาจะมีค่าออกแบบ แล้วถ้าการที่เราแก้บ่อยๆ มันจะเป็น cost ดังนั้นเราควรปรึกษาซินแส โอเค เราอยากอยู่ตรงจุดไหน ห้องพนักงานอยู่ตรงไหน ห้อง boss อยู่ไหน อะไรอย่างเงี้ย เราต้องเคลียร์ให้จบก่อนแล้วค่อยไปคุยกับดีไซเนอร์ ส่วนเรื่องดีไซเนอร์นะคะ ส่วนตัวแล้วโรซ่าถามเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็ส่ง contact มาให้ค่ะ ประมาณ สองสาม เจ้า เราชอบใครมากสุดแล้วก็คุยกับคนนั้นเลยค่ะเออยิ่งเคลียร์เท่าไหร่ยิ่งดี ถ้าเราคุยกันน้อยๆ มันจะรู้สึกแบบว่าเขาไม่รู้เราเราไม่รู้เขาอะไรเงี้ย ถ้าถ้าเคลียร์ยิ่งเคลียร์เยอะอธิบายเยอะอะไรเงี้ย ต่างคนจะต่างรู้ใจกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาจะขอไม่เกินแบบ สามถึงสิบ reference ก็พอไม่ต้องเยอะขนาดนั้น แต่ว่าแบบอย่างน้อยให้เขาได้รู้ว่าเราชอบแบบไหน ดีไซเนอร์ก็จะดีลกับผู้รับเหมาไว้ให้แล้ว ผู้รับเหมาก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันในการทำออฟฟิศนะคะ ตอนนี้ออฟฟิศก็เสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ที่สั่งมายังไม่ได้ของ แล้วก็บางอย่างก็ยังขาดอยู่เลย เราก็เอาเฟอร์นิเจอร์จากที่เก่ามาด้วย แล้วค่อยๆอยู่ ค่อยๆซื้ออย่างเงี้ยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูออฟฟิศที่ยังไม่เสร็จนะคะ ฮัลโหล นี่ก็เป็นออฟฟิศ rosabi นะคะ เจ้าของชอบสีขาว มินิมอล ต้องการความ privacy สุดๆ สีขาวเลือกง่าย เข้ามาแล้วตรงนี้จะเป็นชั้นวางของค่ะ วางเอกสาร FedEx ดี เอช แอล Grab อะไรอย่างเงี้ย คือใครเข้ามาก็วางวางวางของไว้ตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องเข้ามา ขาดสปอนนะคะ door lock แต่กว่าสปอนจะมานี่เราคงติดตั้งไปแล้วค่ะ door lock อันนี้นะคะก็จะเป็นชั้นวางแบบไมโครเวฟอะไรอย่างนี้ ตู้เย็น ดีไซเนอร์ทำแบบให้มันเป็นสไตล์โรงแรมอะค่ะ ก็เลยค่อนข้างเล็ก แต่ค่อยๆดูก่อนแล้วกันค่อยซื้อตู้เย็นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานระบบไฟอยู่ตรงนี้หมดเลย อันนี้ก็มาจากออฟฟิศเก่าค่ะ เป็น bench ของ meeting room ต่อมาก็เป็นห้องออฟฟิศนะคะ จุได้ประมาณ ห้าถึงหก ที่นั่งค่ะ อันนี้ฝั่งผู้รับเหมาทำโต๊ะทำงานตัวนี้ เหตุผลทำแบบ built-in ขึ้นมา เพราะว่าถ้าเราซื้อมามันจะไม่พอดีกับความกว้างของห้อง ตัวนี้คือ custom ให้มันพอดีเลย ข้างบนบอกว่าอยากได้ขาวมินิมอลไม่มีอะไรทั้งนั้น แล้ววันนี้ก็มาจากออฟฟิศเก่า ก็ไว้ตรงนี้ก่อน เพราะมันเข้าห้องเก็บของไม่ได้ เพราะว่าห้องเก็บของมันค่อนข้างแคบ อันนี้มันเข้าไม่ได้ เป็นแบบว่าสั่งทำออกมานะคะ ก่อนแรกอ่ะมันจะเป็นห้อง meeting แต่บางทีเราก็ต้องการความเป็นส่วนตัว เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นโต๊ะทำงานของโรซ่า อันนี้มันมาจากที่ทำงานเก่า นี้เป็นโต๊ะของ Bo Concept มันเป็น extendable table ที่สามารถทำให้มันใหญ่ขึ้นว่าเล็กลงอย่างนี้ได้ แล้วอันนี้ก็เป็นตู้เก็บของนะคะ เป็นลามิเนตสีขาวแล้วง่าย แต่ว่าชอบความที่ว่ามันสีขาว ตรงนี้ไม่ใช่ตู้เก็บของนะคะ มันเป็นโค้งๆโค้งหมดเลย เป็นลามิเนตโค้งหมดเลย ห้ามมือเลอะเด็ดขาด คนสกปรกห้ามเข้าออฟฟิศ ห้องนี้เป็นห้องกันเสียงนะคะ เรามาดูกันว่าในกล้องเนี่ยมันกันเสียงไหม เอ บี ซี ฮัลโหล ได้ยินเสียงไหม ถ้าไม่ได้พูดถึงในกล้องนะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าอยู่ในห้องนี้จริงๆ เราไม่ได้ยินเสียง noise ข้างนอก ไม่ได้ยินเสียงรถแตรเสียงมอเตอร์ไซค์ แต่เสียงมันจะก้องในเนี้ย อ่ะ ลองแบบเปิดประตูนะ โอเค เอ บี ซี ได้ยินเสียง noise บ้างไหม ประตูแบบว่าสูงสุดเลย ไม่ต้องมากั้นประตูให้มันเตี้ยๆ ให้มันสูงสุดเท่าที่มันสูงได้ ซุ้มโค้งนะคะ ซุ้มโค้งที่เขาฮิตกันมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางหรือว่าสามารถวาง painting ได้ เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนึงว่าจะวางอะไร บนพื้นห้องโถงกับห้อง staff ก็จะเป็นลายสีขาวเทามินิมอล แล้วก็ตรงห้องเนี้ยกับห้องส่วนตัวก็จะเป็น herringbone กว่าจะได้แบบนี้มานะ คัดคัดอยู่นานมากเลย กว่าจะได้ไซส์แบบนี้ ส่วนห้องสุดท้ายนะคะอันนี้เป็นห้อง relax สามารถ meeting กับ staff ได้ แล้วเป็นห้องที่มี creativity คิดงาน ไอเดียบรรเจิด ไอเดียใหม่ๆ เออเข้ามาเข้ามาเอาไอเดียเข้ามาเร็ว ให้ทายนะคะว่าห้องนี้เป็นห้องอะไร ห้องอาบน้ำ shower ห้องส้วม ห้องน้ำที่เห็นวิวข้างนอกค่ะ ล้อเล่น ตรงนี้เป็นห้องเก็บของจริงๆ ทางเข้าก็ค่อนข้างแคบอยู่ประมาณ หกสิบ เซน ดังนั้นตู้ที่มันสำเร็จรูปก็เข้ามาไม่ได้ ต้องติดตั้งใหม่หมดเลย ตอนนี้ก็ใช้หนังสือพิมพ์ปิดไปก่อน เพราะว่ากำลังรอติดตั้งผ้าม่านอยู่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็รอไฟมาติดอาทิตย์หน้า ถ้าเราต้องการอะไรเราอยากได้แบบนั้นเป๊ะๆ ดังนั้นเราก็ต้องรอ อยากได้แล้วก็ต้องรอ ส่วนผนังนะคะโรซ่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเส้นอะไรเยอะๆ ต้องการความเรียบ แต่บางทีแล้วทุกอย่างมันเรียบเกินไปมันก็ไม่มีลูกเล่น เราก็เลยเอาแบบคิ้วผนังคลาสสิก แต่ขอโจทย์คือคลาสสิกมินิมอลจ๋า ดังนั้นปกติคิ้วบัวเขาจะหนาๆใช่ไหมคะโรซ่าเลือกที่แบบคิ้วบัวบางที่สุดให้มันดูมินิมอลที่สุด แล้วทางดีไซเนอร์ก็ดีไซน์มาให้แบบนี้แล้วก็มีเส้นขีดตรงกลาง เวลาถ่ายงานหรืออะไรอย่างเงี้ยจะไม่เรียบจนเกินไป เพราะว่าห้องอื่นๆเรียบไปหมดแล้ว ห้อง staff ก็เรียบ ห้องส่วนตัวก็เรียบ ดังนั้นขอมีแบบเส้นนิดนึงที่แทบจะไม่เห็นเส้น อันนี้ก็มาจากที่ออฟฟิศเก่านะคะ เป็น bean bag นั่งสบายมากเลย เดี๋ยวเราก็จะมีเก้าอี้อีกสามตัวตั้งไว้ตรงห้องนี้ ห้องนี้จะเป็นห้องถ่ายทำเป็นห้อง relax ห้องครีเอทีฟไม่อยากได้อะไรใหญ่ๆมาวางไว้ เพราะว่าเราจะสามารถขยับไปได้ ขยับเก้าอี้ไปข้างๆนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนพวกสวิชนะคะสวิชแล้วก็ปลั๊กไฟของที่เนี่ยเป็นของ Quill Lighting ของเพื่อนมอซ่าเอง เดี๋ยวพาไปดูสวิชแมททุกอย่างอยู่ตรงนี้ control ตรงนี้หมดเลย ตั้งแต่ไปที่ร้านเขาแล้วก็เห็นแบบเป็นแบบขาว matte ชอบมากเลยเห็นครั้งแรกเราติดใจมากเลย ไม่ต้องมียี่ห้อใครทั้งนั้นเห็นแค่ความ matte อย่างเดียว พอเราทำโต๊ะแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ผู้รับเหมาก็จะถามว่าเราต้องการให้ปลั๊กอยู่ข้างบนโต๊ะ หรือว่าให้อยู่ข้างล่างโต๊ะ ส่วนมากเราจะเสียบหน้าจอคอมชาร์จแบตมือถือ แค่นี้ค่ะไม่มีอะไรมากดังนั้น ก็ไว้ข้างบนแล้วกันเขาจะได้อยู่ข้างหลังจอคอม เพราะว่าถ้าไว้ข้างล่างอ่ะเราจะต้องมีการเจาะรูโต๊ะอีก ไม่ค่อยอยากเจาะรูโต๊ะเท่าไหร่เลย ข้อเสียของออฟฟิศนี้นะคะ มันจะมีเสาโดดๆสองเสาในออฟฟิศ พอเสามันบัง layout ของออฟฟิศอะค่ะเราทำอะไรไม่ได้กับมันจะเท่าไหร่ ดังนั้นทางเข้าก็ต้องเป็นตรงนี้ค่ะ ก็ขอจบ Office Tour อี พี แรกเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าทุกอย่างก็ยังไม่เรียบร้อยเลย ของมันยังมาไม่ครบเลย เฟอร์นิเจอร์ก็ต้องสั่งทำ แล้วก็ค่อยๆอยู่ ค่อยๆซื้อของ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเสร็จเมื่อไหร่แล้วจะมาทำ อี พี สอง นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe rosabi ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย